มีแฟนยังครับมีแฟนยังครับ นายคิดว่าแก๊งสุดแดงเขาแบบไม้เขาเก่งกันป่ะนะ
พูดอะไรผมได้ยินนะ
มีมีใครสนใจเดิมพันไหมครับไม้หนึ่งหนึ่งตาแสน แก๊งสุดแดงครับ
ไม่เอาเปลืองตัวครับ
โดนไม้หนึ่งหนึ่ง
ทำไมอะคะ
แค่ลองท้าด้วยเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้คนโนเนมครับ
หัวทองครับ
อันออกมาทำ
หัวทอง
ว่าครับ
มาใครอ่ะ
มากับเพื่อนครับ
เพื่อนนายคนไหนอ่ะ
เอ่อดีจื่อชมรมแล้วก็ผู้ชินครับ
สูทดำนี่แก๊งเหรอครับเนี่ย
อ่าว่าไงนะครับ
นี่เป็นแก๊งเหรอครับ
ไม่ครับผม
อ๋อหรือว่าใส่เฉยๆเหรอครับ
ใช่ครับ
มาสองคนปะ
อืมครับทำไมครับ
ขอ ขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ปะ
ได้ครับได้
กับเพื่อนนายอ่ะ
ได้ครับแป๊บนึงนะครับโอ้ย
ว่าว่า
ได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้เหล็กกับเพชร
เอาแบบตรงๆเลยดีกว่านะนายกับเพื่อนนายพอจะคุกเข่าให้เราได้ปะ คุกเข่าได้ปะเอาเลยนะมันสู้ เลยนะเหลือก็ยัง สวยนะปล้นให้หมดเลยนะปล้นให้หมดเลยไอ้เหี้ยสัตว์ไปนะนี่ระวังเฮ้ยมึงมึงยุ่งเหรอ มึงยุ่งเหรอไอ้สัตว์ มึงยุ่งเหรอ มึงยุ่งเหรอไอ้สัตว์ยังไงมึงก็เหรอไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยุ่งก็ไปไม่ยุ่งก็ไป ไปไอ้สัตว์นะปล้นหมดเลย ยุ่งนะไอ้สัตว์
ดูมวยดูมวย
นะปล้นหมดเลยไอ้สองกันนั่นน่ะเดี๋ยวเย็นแดงเจอกันไอ้สัตว์นะปล้นไปเลยได้เพชรมาสองเม็ด
เหลือมั้ง ไหน
ได้มานะผมได้มาละ
เออรับรับเพื่อนด้วยรับเพื่อนด้วย
ได้เพชรแดงมาสองเม็ดนะ
ได้มาเจ็ด
เพชรแดงอะนะ
ใช่
ไหวนะ
ลาบมาสี่บอลมาสองได้สิบโป้ด้วย
โหรวย ได้เพชรแดงมาได้เพชรแดงมาเก้าอันอะได้เพชรแดงมาเก้าอันไป
ได้เงินมาหลาย
ปล้นมันเหรอ
เออ
แล้วก็ได้
ชุดดำปะชุดดำปะ
ชุดดำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่งหน่อยเดี๋ยวไอ้เหี้ยถามซื้อคงซื้อของแม่งไม่ค่อยตอบอ่ะ
เออมันเออมันไม่ให้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
รู้ดิว่าเป็นกูไอ้เหี้ยถูกปะล่ะมันต้องไม่รู้ดิกูเป็นใคร
ไปตอนแรกกูจะวิ่งเข้าไปเรียกไอ้ไอ้จอนเลยไอ้เหี้ยแม่งเยอะชิบหาย
ไอ้ดาวแบบดาวเล่นอยู่คนละสองกันว่า
เหี้ยแล้วแม่งมียาด้วยสัตว์
สู้ใช่ปะ
มันสู้มันมียาด้วย
ว่าจะไปถามสภาอยู่ยาปล้นได้ป่ะไปถามรายละเอียดว่าแบบปล้นได้สูงสุดปล้นอะไรได้บ้าง
เก็บของก่อนปะ
ได้ได้เดี๋ยวเก็บของกันดีกว่าคือเขารู้ว่าเขาจะโดนปล้นปุ๊บเขาเลยสู้อะไรเงี้ยนะถ้ารู้ว่าปล้นอย่างงี้รวยนานแล้วเมื่อกี้แบบ
กูก็เพิ่มมากขึ้นด้วยไอ้เหี้ยแต่นึกว่าคนสองคนสักพักแม่งมาเรื่อยๆไอ้เหี้ย
two thousand years later.
มีแฟนครับมีแฟนครับนายคิดว่าแก๊งสุดแดงเขาแบบไม้เขาเก่งกันป่ะนะ
พูดอะไรผมได้ยินนะ
มีมีใครสนใจเดิมพันไหมครับไม้หนึ่งหนึ่งตาแสนแก๊งสุดแดงครับ
ไม่เอาเปลืองตัวครับ
โดนไม้หนึ่งหนึ่ง
ทำไมอะคะ
แค่ลองท้าด้วยเลยครับ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้คนโนเนมครับ
ถ่ายไปก่อนโอเคนะผมถ่ายละไปนะเดี๋ยวเจอกูไอสัตว์บอกไม่มีเนมเดี๋ยวเจอ
ก็ถึงว่าก็ถึงวันนั้นช่วยเก่งอย่างนี้ด้วยแล้วกันในเฮีย
ท้าดวลไม้หนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยกูอยากเดิมพันไอ้เหี้ย
มันบอกเปลืองตัวมันบอกเงี้ยเปลืองไม่เอาอ่ะเปลืองตัว
ก็คือไม่กล้าครับบอกว่าไม่กล้าจบไอ้เหี้ยไม่เอาก็คือบอกไม่เอาก็จบไอ้ตัวจังไอ้เหี้ยผมโพสแป๊บนึงแต่นะลำมาได้เพราะ
มันเป็นเต็บ
สวัสดีครับ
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 มามาใครครับ
เอากุญแจก่อนฟาร่าบอกให้ยืนรอตรงนู้นแล้วขับรถออกมาทำไม
ไม่ เขาเขาขับเขาขับออกมา
สวัสดีครับ
ผมก็ไม่มีรถไปอ่ะ
เอ่อนี่มาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียวครับ
อ๋อคุกเข่าได้ปะพอดีผมจะปล้นนะครับคุกเข่าได้ไหม
ครับไม่มีอะไร
อย่าขยับครับถ้าขยับไปแต่นิดเดียวผมตีนะคุกเข่าครับคุกเข่าโอเคอยู่เฉยครับอย่าขยับนะครับผมไม่อยากลงไม้ลงมือคุณนะถ้าไม่อยากเป็นอะไรก็นิ่งๆไว้ผ่อนคลายเข้าไว้ผ่อนคลายเข้าไว้เดี๋ยวจะรีบให้แล้วกัน
ก็แปดบาทก็ยังเอานะครับ
สังคมมันบีบอ่ะสังคมมันบีบอ่ะอย่างงี้ก็ไม่อยากทำอะไรอย่างงี้หรอกเว้ยแต่สังคมมันบีบให้ต้องทำอย่างงี้ว่ะโอเคไอ้น้องพี่เอาแค่นี้แล้วกันพี่เอาไม่เยอะ
เหลือกล่องสมบัติให้ผมเถอะผมไม่มีตังค์เลยพี่
น้าน้าน้า ตำรวจมา ตำรวจมา
เชี่ยมันไม่มาพอดีด้วยอ่ะได้อะไรมา
ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ตำรวจบอกว่าไอ้เหี้ย
ผมกำลังจะจีบนายกเลย
ตำรวจมาตำรวจมาเกือบไม่รอดดีนะ
เหี้ยอีกนิดเดียวไอ้สัตว์
ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่
ดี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 
ได้เนี่ยมานะพวกเหล็กแท่งมาสิบอันอ่ะ
สวย
แล้วกล่องสมบัติแล้วก็พวกคิดตันอะไรนิดหน่อยอ่ะอันสองอัน ขอเจ้า
ครับว่าไงครับ
มาใครอะครับ
มาเนี่ยเพื่อนเต็มเลย
ไม่มาใครอะ
ผมมาคนเดียว
มาเดียวเหรอ
ครับ
แล้วอยู่แก๊งอะไรอะ
อยู่บีกินครับ
อยู่บีกินแก๊งอะไรอะ
แก๊งสูตรสีอะไรครับ
สูตรสีขาวครับ
อ๋อ
อ๋อโอเค
สูตรขาวมี
ครับ
มีอาวุธบ้านอะไรกันเนี่ย
ผมก็ไม่
อะไรนะ
มีอาวุธปะ
มีครับมีครับ
ตียากไหมครับ
ตียากไหมอะ
ตอนตอนนี้ตอนนี้ก็ยากยากนะแต่ถ้าเกิดรับรับเหรียญไม่ยากครับ
อ๋อมีอะไรอะครับตอนนายตีอะไรติดแล้วอะ
ตอนนี้มีไม้ปูครับ
โอ้ยไม้พูเลยเหรอไป
อ้าว อันนี้คืออะไรนี่นี่คือตามตามหาแก๊งที่มีปัญหากันอยู่อ่ะ
อ๋อใช่ครับใช่
ใช่ครับคือเขาปล้นแบบน้องๆผมไปอ่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับ
ครับ
ถือว่ารอบคอบเอาชัวร์ไว้ก่อน
เออใช่ปล้นไอ้เหี้ยนี่แม่งปัญหาตามมาชัวร์
ใช่
เพราะมันดูมันมีแฟชั่นไงมันไม่น่าเป็นแบบแบบมันไม่น่าใช่พวกโนเกีย
ต้องค่อยๆต้องถามคนที่แบบไม่ค่อยมีปล้นใครมันมีโอกาสได้ของหมดเลยนะแต่ถ้าปล้นคนที่แบบไปโพก็มีโอกาสได้เพชรชัวร์
ใช่
ปล้นปล้นไปเผื่อเจอแจ็คพอตก็ได้นะบางคนคิดว่ามันเก่งแบบกล้าถือของอะไรเงี้ยนะ
อย่างไอ้พวกนั้นไงคิดว่าแม่งแน่ไอ้เหี้ย ที่นี่ไม่น่ามีคนมากเขาดำน้ำอ่ะ โคตรสวย
สวัสดีครับ
มานั่งอะไรคนเดียวครับ
ครับรอแล้วเพื่อนครับเรา
อ๋อ นี่อยู่แก๊งอะไรครับ
อะไรนะครับ
อยู่แก๊งอะไรครับ
เพื่อนนี่เพื่อนใช่คนนี้ป่ะที่เพิ่งขึ้นมา
คนไหนอ่ะ
เนี่ย
เพื่อนนะหมายถึงเพื่อนอ่ะ
ใช่ปะ
คนนี้ปะ
ไม่ใช่ครับคนดำน้ำ
มีวุฒิป่ะในในในมีวุฒิป่ะ
ตีติดยังอ่ะอาวุธอ่ะ
ยังไม่มีครับ
ไม่มีเหรองั้นคุกเข่าเอ ขยับไม่ไกลนิดนึงผมเอาเลยนะคุกเข่า
เขาใส่หน้ากากไม่ใช่เหรอ
คุกเข่าคุกเข่า เกินแล้วนะ ถือว่าผมเกินแล้วนะผมเกินคุณแล้วนะ ผมไม่จำเป็นต้องมาพูดอะไรเยอะนะครับ
วาง
เย็บแม่ชิบหาย ชิบหายชิบหายแล้วนะ ชิบ ชิบหายแล้วนะ
Two thousand years later.
นะเกิดอะไรขึ้นนะ
หัวละคนใช่ไหม
ไม่เราไปอยู่
นั่นน่ะสิครับ
คนคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีข้าวกินไหมมีข้าวกินไหม
มีมีอยู่ครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณตำรวจ
อ่าครูเป็นผู้ต้องสงสัยในการปล้นนะคะคดีปล้น แต่ตอนนี้รอหลักฐานอยู่นะสักครู่
อ๋อก็ผมเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอครับ
ใช่ค่ะยังอยู่ในผู้ต้องสงสัยแต่ถ้าหลักฐานมาก็เป็นผู้ต้องหานะ
อ๋อได้ครับงงไปหมดเลยอะครับผมทำงานแล้วผมโดนตีล่วงนี่คือผม โดนข้อหาปล้นเหรอครับเนี่ย
อ่าถ้าตามจริงคุณต้องสมรู้ร่วมคิดด้วยนะคะ ถ้าคุณจะโดนอีก เพราะคุณอยู่กับโจรนะ
โอ้ยผมหลานผมจะว่าผม
นะผมไม่เกี่ยวข้องครับ
ไปทำงานนะครับ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องงั้นก็เชิญคุณออกจากสอนอได้เลยครับ
ได้ครับเห็นไม่เห็นเห็นเห็นไม่ได้บอก
ยืนยันแล้ว เดี๋ยวใส่ค่าสินใหม่อีกห้าหมื่นนะคะ
นะซื้อลาบมาฝากด้วยทุกๆทุกๆชั่วโมงอ่ะ
จำคุกเจ็ดสิบนาทีนะคะ
โอเคครับ
ใส่แล้วใส่แล้ว
อาหารให้บอสผมก่อนบอสผมหิวบอสมีอะไรกินหรือเปล่าบอส
เย็บแม่ชั่วโมงครึ่ง
บอส
เจ็ดสิบนาทีละ ขอแค่น้ารอดผมก็ดีใจนะ
แล้วคือมึงไปโดนกันได้ไง
พี่ไปนอนนี่พี่ตรงกลางตรงกลาง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาดักของเราไอ้สัตว์นะจำหน้าไว้นะนะผมถ่ายรูปไปแล้วนะนะนะจำหน้าไว้นะ แล้วมันก็คุ้มกับค่าเพชรนะนะหลังๆแม่งไม่คุ้มแล้ว
มันมันมาเยอะเหรอ
มันกูปล้นอีกคนนึงอยู่
มันออกมาไวมากเลยนะเอาจริง
เห็นหมดเลย
ก็บอกแล้วมันต้องต้องการแบบคนร่วมขบวนการ
พี่บังโดนกี่นาทีอ่ะ
โดนเจ็ดสิบนาที สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ดีโมทีวีนะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.